ไปจองป้ายแดงไว้
โอ้
จองป้ายแดงไว้
ห้วย
อืม
ผมจะไปหาฟอร์จูเนอร์บ่ปู่
เออฟอร์จูเนอร์ก็จองไว้
โอ
เออ้ไปจองป้ายแดงไว้เลย
ครับ
ถ้าจองป้ายแดงแล้วก็ให้เอามาเจิมนี่บ่ปู่
เอามาเจิมนี่ละ
เพื่อสิได้มีโชคต่อไป
แต่ว่าอย่าเอาคันมันมาได้เอาแต่ป้ายแดงมา
<laughs> มันสิบ่มีหม่องจอดบ่ปู่
<laughs>
ว่าที่บ่มีหมกจอด
โอ้โห
มั่นใจครับปู่งวดเนี่ย
มั่นใจอยู่
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
หลายปานใดเฮ้อแล้วเพิ่น
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
ว่าจะเอาแบบใด
ว่ามันจะทางอื่น
มาวัดมาแต่ทางอื่น
ไหนๆก็เปิดแล้วปู่
ไหนไหนก็เปิดแล้ว
บัดนี้ปู่สิให้ไปจังหวัดกันไหน
ก็ประมาณ คัน อยู่ดีมีแห้งเนาะก็ประมาณ67
อืมปีหน้า
ปีหน้าพ.ศ.
อืม
67เด้อญาติโยมฟังคักๆเด้อบ่แม่นบอกเลข
ครับ
ฟังคักๆ
นอกจากการเลือกผู้บริหารนะครับ
เออ
บัดนี้
ฟังคักๆ
ปู่สิให้ไปจนฮอดปี67
ปี67
ไหนๆปู่ก็เปิดแล้วปู่ก็เลยสิเลี้ยงพุ่ม
เปิดแล้ว เลี้ยงภูมิ
อืม
เปิดภูมิ
บวงสรวง
บวงสรวงไง
บวงสรวงใหญ่
คือจะเอา เด็ดๆเลยใช่ไหมครับปู่
เอาเด็ดๆให้ญาติโยม ได้มี เงินมา เป็นสะพานบุญมาซอยหลวงปู่คนละเล็กละน้อยเท่านั้นล่ะบ่ได้หลายดอก
ขอปู่จะสร้าง
ผู้ละ
เอาง่ายๆว่าปู่เพิ่นกำลังสร้างเอาง่ายๆว่าสร้างศาลาแล้วแต่บ่ทันแล้วพี่น้อง
บ่ทันแล้ว
เนี่ยเป็น
ปู่ก็ กันได้มาก็ปู่ก็บ่ขอหลายดอก ผู้ละเล็กละน้อยผู้ละ500,000 600,000มันก็บ่หลายปานใดดอกซ้ำนี่นึง
คือปู่ก็เลยว่าเป็น เห็นว่าชุดเปิดตำนาน
อ่านชุดเปิดตำนานชุดปัดฝุ่นก็ว่าได้
ครับผม
อ๋อครับผมอืม
ชุดปัดฝุ่น
อืมคือ
ไกลมือไกลเว้นแล้ว
ชุดแรกที่ผ่านไปนี่บ่ได้เปิดก็บ่ได้ปิด
บ่ได้เปิดก็บ่ได้ปิด
บาดนี้เปิดของแท้
เปิดของแท้เปิดตำนาน
โอ้ครับ
9งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เก้างวด
บ่ไล่22งวดผ่านเด้
อันนั้นมันเป็นตำนานไปแล้ว
มันเป็นตำนานไปแล้ว
แต่ว่าที่ว่าเขามาอีหลีก็คือ9งวด
เก้างวด
งวดที่10มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่วันที่2นี่ ปู่นัดเข้ามามื้อนี้วันที่25เนาะ
ครับ
วันที่25
พาทีมงานกันเข้ามาพี่น้อง FC ก็อยากให้พี่น้องเห็นตัวเลขแนวทาง ที่
ก็คือว่า ก่อนจะเห็นแนวทางนี้ปู่บอกให้ไปจองอะไรนะ
ไปจองยังกับปู่
ไปจองป้ายแดงไว้
โอ้
จองป้ายแดงไว้
ห้วย
อืม
ผมจะไปหาฟอร์จูเนอร์บ่ปู่
เออฟอร์จูเนอร์ก็จองไว้
อ๋อ
ไปจองป้ายแดงไว้เลย
ครับ
ถ้าจองป้ายแดงแล้วก็ให้เอามาเจิมนี่บ่ปู่
เอามาเจิมนี่ละ
เพื่อสิได้มีโชคต่อไป
แต่ว่าอย่าเอาคันมันมาได้เอาแต่ป้ายแดงมา
มันสิบ่มีหม่องจอดบ่ปู่
ว่าที่บ่มีหม้องจอด
โอ้โห
มั่นใจครับปู่งวดเนี่ย
มั่นใจอยู่
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
หลายปานใดเฮ้อได้เพิ่ม
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
ป๊าด
้
ว่าจะเอาแบบใดแบบ
9งวดที่ผ่านมามั่นใจคือกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เปิดเผย
เพิ่นบ่ให้เปิดเผยแต่ว่า
อืม
อืม
มันก็ถือคือกัน
ครับ
อืม
ถือมาคือกัน
เออ
อืม
อันไหนก็เปิดแล้ว
ไม่ต้องซื้อหลาย
เปิด บ่ต้องซื้อหลายผู้ละแสนสองแสนพอ
ไอ้ยา บ่ต้องซื้อหลายนะปู่เนาะเอา
บ่ต้องซื้อหลายเอายอมๆไว้ซะก่อน
ย่อม มั่นใจครับปู่มั่นใจ1,000,000%เลยพี่น้องวันนี้
อืม ก็คือปู่งวดชุดนี้ปู่มั่นใจเลยนะฮะ ก็คือว่าตั้งแต่ได้กองมาก็เกือบเจอปาฏิหาริย์ตลอด
มั่นใจอยู่ เจอปาฏิหาริย์มาตลอด
กองนี่มาจากไหนปู่
ลูกกองมันมาด้วยปาฏิหาริย์คือกันกอง
ครับ
มื้อนั้น แอดมินมาไล่มา ออกคลิปเนาะ
ครับ
ครับ
กำลังไลฟ์สดอยู่คือกัน
อืม
ครับ
เพิ่นก็แล่นเข้ามาพอดี
โอ้
อืม
FC เพิ่นก็เห็นกล่องเพิ่นก็เอาลงไว้ให้ปู่โลดเพิ่นว่าเด้
ปะโ
โอ
โอ้
ถ
เพิ่นใจใหญ่ใจโตเนาะ
้
โอ้บ่แห่งว่าบ่ได้ประสานงานอีหยังเลยบ่ปู่
บ่ได้ประสานงานบ่ได้ฮู้จักผู้ใดว่าซั่น
เอาง่ายๆว่าเห็นทั้งโทรศัพท์
เห็นทางโทรศัพท์ผู้แอดมินเพิ่นไลฟ์สด
เห็นทั้งอันทีมงานไลฟ์สด ก็เลยเอาลงเลย
เพิ่นว่าลงไว้ให้ปู่โลดปู่อยากได้เอาลงไว้เลย
ปู่ได้ยินว่าเป็นความเมตตะเคียนอีเลียบ่ปู่
ก็เอาลงแล้วจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นจังว่าบอก
โอ้
ว่ากองไม้ตะเคียนทองเด้อปู่ว่าซั่นเด้อ
โอ
โอ้้
ชื่อมันก็ชื่อว่าเศรษฐีรวยบ่เลิกเพิ่นว่า
เศรษฐีรวยบ่เลิกพี่น้อง
อืม โอ้ยังไม่ได้พา FC ไปส่องเลย
เจ้าของกองเพิ่นบอก
เออ
ครับ
ก็สิได้ไปเบิ่งกล่อง
อนุโมทนาบุญนำ
อนุโมทนาบุญผู้เพิ่น มีจิตใจใสศรัทธา
ผู้สิได้
สร้างกองเนาะ
ผู้สิได้บุญเห็นกวางเรียนผ่านซื่อ
เห็นว่าคันเพิ่นพอแล้ว ว่าอยากสร้างนำเพิ่นก็สร้างมาได้อยู่กองก็เฮ็ดได้คือเก่า
ครับ
เฮ็ดได้คือเก่าเด้อ
อืม
บ่แม่นว่าเพิ่น
ยังขาดฐานมันบ่ปู่
ยังขาดฐานมันเด้เด้บ่มีหม้องตั้งเด้เดี๋ยวนี้
เออ ได้ขากองมาแล้วแต่บ่มีขาตั้งบ่ปู่
บ่มีขาตั้งได้หยัง
ขาดขาบ่ปู่บัด
ขาดขาเด้
กองก็ยังว่างโคโลอยู่ซะละ
โอ้ย ก็สิมาขาดขาอีกแล้วเนาะก็ว่า
ขาดขา
บัดนี้เหลือขาพี่น้อง
เหลือขาต้องเอาขามันเด้บัดเนี่ย
เออ
ขามันนี่เป็นชุดเขามีขายบ่ปู่ชุดเท่าใดปู่
ห้วยจักแล้ว
อืม
ก็บ่แต่งฮู้คือกันแต่ว่าไปถามช่างเพิ่นว่า เท่าใดบุเพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งซะก่อน
ต้องหาเขามาเบิ่งมาวัด
อืมเหลือแต่ขาขากอง
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเป็นแสนพุ่นเด้
โอ้โต
ครับ
ฮะ
ขา
เพิ่นว่าเป็นแสนขามันน่ะล่ะ
เอา ขาน่ะ
ขาไม่ มันไม่ธรรมดาได้พี่น้อง
เอาขาอะไรเป็นแสนครับปู่
ขากอง
ขากองอะไรเป็นแสน
เออ ขากอง
โอ้ มันแพงกว่านั้นติปู่
บ่ได้ใช้ไม้ธรรมดาเนาะ
แสนกีบ แสนกีบ
แสนกีบ
เออ
เออ
โอ้
ตัวเลขแนวทางงวดนี้ครับพี่น้อง กะฮอดเวลาที่ปู่เพิ่นจะเน้นวันที่ 25
25
งวดวันที่ 2
ครับ
เน้นมาให้แล้วล่ะ
เน้นมาให้แล้วก็แล้วว่าฟันธงเป็นโค้งสุดท้ายนะปู่เนาะ
ฟันธงเป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
โอ้ ท่านได้เน้นไปหลัง
ตัวใดปู่
ก็นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
อย่าให้
นี่เด้ นี่เด้ เอา ว่าแต่เน้น เน้น บ่แต่เบิ่งให้กันเบิ่ง
เออ
ครับผม
เออ บ่ให้กันเบิ่งมันก็บ่เห็นเด้
เออ
อ๋อ
เอาใส่นี่ก่อน เอา
ชุดนี้ครับพี่น้อง
ชุดนี้ เบิ่งคักๆ เอา อันนี้เอามา
โอ้ ปู่ยกให้พร้อม
เดี๋ยวปู่
นี่ เอา
ปู่ยกให้พร้อมเลยครับ FC ครับ
เอาให้เต็มที่เลยเด้อ
อ๋อ เอา โอ้ ถือ
ปู่บอกให้เต็มที่เลยครับปู่
เต็มที่เลย อย่าไปซื้อหลายเด้อ
อย่าซื้อหลาย
แสน 2 แสนพอ
แสน 2 แสนพอ เอาทีเดียวให้พ่อสร้างแล้วบ่ปู่
เออ โอ้ย เอาหลายๆ เทื่อเนี่ย เห็นว่าก็ได้
ครับผม
บ่ให้ซื้อ
ปู่ไว้พ่อให้ ครับ
เออ วันนี้ก็เท่านี้ตัวน้อยจบคลิปลง อายุ วรรณะ สุขะ พลัง สาธุ
สาธุครับ
ครับพี่น้องครับ
มึงเว้าว่ามัน
เว้ย
ส่วนปัจจัยสิเอาไปนำหรือสิเอาไว้นำปู่นี่
ครับ FC ครับ กะโตเน้นชุดเน้นเนาะครับเนาะ ชุดนี้เห็นจะๆ ได้ยินปู่เว้าชัดๆ เด้อครับเด้อ แห่งว่าเป็นชุดเปิดตำนานเนาะครับเนาะ FC ครับ ชุด 22 งวดหั้นปิดตำนานไปเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ นี่ชุดนี้เก้างวดเนาะครับเนาะ FC ครับ เป็นชุดเปิดตำนานของปู่ครับ FC ครับ เพื่อสิได้เฮ็ดได้สร้างนะครับเด้อ เพื่อสิได้แปลง คือเป็นนี่แหละครับ FC ครับ อันศาลาของปู่นี่แหละเนาะครับเนาะ กะรอถ้าเบิ่งครับ FC ครับ วันที่ 4 เปิดภูมิอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับ ขนาดยังบ่ทันได้เปิดภูมินี่ งวดที่ 9 งวดที่ 10 เข้ามาแล้วครับ FC ครับ ถ้าเปิดภูมิแล้วปู่ว่าปี 67 เด้อครับเด้อ FC ครับ ฟังคักๆ เด้อครับเด้อ ปี 67 เนาะครับเนาะ ปี 67 FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง คือมี 69 65 67 นำจังซี่นะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายสุดๆ เลยครับ FC ครับ คันมีหยังเปลี่ยนแปลงได้แอดก็สิมาฝ่าวลงคลิปให้ FC เด้อครับเด้อ ของปู่บุญมีเนาะครับเนาะ FC ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 มาไชโยไปพร้อมๆ กัน มาเฮไปพร้อมๆ กันครับ FC ครับ ด้วยตัวเลขของปู่เน้นๆ ครับ สามตัว 075 060 640นะครับเนาะสองตัวมี69มี65ครับ FC ครับ164 140นะครับเด้อ FC ครับ ตัวนั้นเป็นตัวรองคลิปที่แล้วนะครับเนาะกะไปหาหยิบจับไว้ครับ FC ครับซื้อไปแล้วนะครับเนาะค่ามันเป็นเด็กหน้าลอตเตอรี่รางวัลที่1หมดครับ FC ครับ เอาขอจุด ยุติไว้เพียงส่ำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ